อ่ะ สวัสดีนะครับ มาเจอกันใน อี พี ที่ห้านะครับ ใน อี พี ที่ห้าเอ่อครูเชื่อว่าตอนนี้หลายๆคนก็น่าจะทำได้แล้วแหละเนาะนะครับ นักเรียนม ห้าทับหนึ่งแล้วก็ห้าทับสองทุกคนเนี่ย น่าจะเคยทำกิจกรรมเกี่ยวกับเนื้อหานี้มาละ นักเรียนน่าจะทำได้ครูคิดว่านะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองทบทวนนะ เผื่อใครที่อาจจะยังอ่ายังไม่แม่นนะครับ นักเรียนเอาให้แม่นเลยนะครับ มันจำเป็นมากๆนะครับ ที่เราจะทำข้อสอบในเทอมนี้ได้นะครับ ใน อี พี นี้เนี่ยเราจะพูดถึงการระบุ tense ใน active voice โอเคไหม หมายความว่านักเรียนเห็นประโยคหนึ่งประโยค จะต้องบอกได้ว่ามันเป็นโครงสร้างประประโยคของ tense อะไรใน active voice นะครับ ใครที่ใครที่สามารถจำได้ว่าว่าโครงสร้าง active voice คืออะไร เอ้ย โครงสร้าง active voice ตรงเนี้ยใครจำได้ทั้งหมด ก็สามารถอาจจะสามารถสามารถตอบได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราจำไม่ได้เนี่ย วันนี้เรามาดู เรามาดูเทคนิคเล็กๆ น้อยๆนะครับ ในการระบุชื่อ tense ใน active voice นะครับ ก็คือเริ่มเลยเนาะ ก็คือนักเรียนต้องจำให้ได้ พวกเนี้ยสำคัญมากสองฝั่งเนี้ยเนาะ verb ช่องที่หนึ่งใช้กับ present verb ช่องที่สองใช้กับ past verb ช่องที่สามใช้กับ perfect verb ing ใช้กับ continuous verb I เอ่อ verb infinitive ก็จะใช้กับ future โอเคนะ verb ช่องที่หนึ่งของ be คืออะไร คือ is am are verb ช่องที่หนึ่งของ have คืออะไร คือ have has verb ช่องที่สองของ be คือ was were verb ช่องที่สองของ have คือ had verb ช่องที่สามของ have ก็คือ had ครูไปเร็วนิดนึงเพราะว่านักเรียนน่าจะเคยคุ้นกับกับเนื้อหานี้แล้วนะครับ อ่ะ ลองมาดูประโยคนี้ ข้อที่หนึ่งนักเรียนดูเฉพาะตัวทึบอืมครูไม่แน่ใจว่าในวิดีโอมันเห็นเป็นทึบไหมอ่ะดูตรงนี้ที่ครูขีดเส้นใต้เพิ่มให้ อ่ะ โอเคไหม am วิธีการนะ am เป็น verb ช่องที่ละ เออ am เป็น verb ช่องที่เท่าไหร่ am เป็น verb ช่องที่หนึ่งช่องที่หนึ่งใช้กับ present เพราะฉะนั้น am เป็น present กริยาที่เติม ing เป็นอะไร con เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ present con แบบนี้โอเคไหมข้อนี้ต้องเป็น present con แบบนี้อาจดูตัวนี้บ้าง ing เป็นอะไรแน่นอน ing เป็น continuous ing เป็น con อ่ะ ing เป็น con been been เป็น verb ช่องที่เท่าไหร่สาม verb ช่องที่สามใช้กับอะไร verb ช่องที่สามใช้กับ perfect อ่ะอันนี้เพราะฉะนั้น been เป็น perfect had เป็น verb ช่องที่เท่าไหร่ ช่องที่สองนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเอาง่าย verb ช่องที่สองอาจจะอยู่ติดกับประธานเลยเนาะ เพราะฉะนั้นนี้เป็น past perfect continuous แบบนี้ พอเข้าใจไหม ถ้าเป็นข้อสามดู มีอยู่ตัวเดียวนะ ส่วนใหญ่มีอยู่ตัวเดียวจะเป็น simple ทีนี้เรียนมาดู กิริยาตรงนี้เติมอะไร เติม s กิริยาที่เติม s มีอยู่ช่องเดียวคือกิริยาช่องที่เท่าไหร่ ช่องที่สองเออ ช่องที่หนึ่งนะ กิริยาช่องที่หนึ่งจะเติม s หรือ es ได้ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็น verb ช่องที่หนึ่ง verb ช่องที่หนึ่งอยู่ตัวเดียวก็จะเรียกว่า present simple โอเคไหมครับ อันนี้ล่ะ อันนี้เป็น has has เป็น verb ช่องที่เท่าไหร่เอาดู has เป็น verb ช่องที่เท่าไหร่ ช่องที่ ช่องที่หนึ่งเพราะฉะนั้นเป็น present อ้าวอันนี้เป็น present อันนี้เติมอะไร เติม ed ครูเคยสอนไปแล้ว กิริยาที่เติม ed จะเป็นช่องอะไร ed จะเป็นช่อง ช่องสองถ้าอยู่ตัวเดียว แต่ถ้าเป็น ed ที่ตามหลัง have had แล้วก็อะไร has ฉะนั้นอันนั้นเป็นช่องที่อะไรสามเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นช่องที่สามเพราะว่ามันตามหลัง has เพราะฉะนั้นนี่เป็น present อะไรเอ่ย ช่องที่สามใช้กับ perfect โอเคไหม อาจจะทำให้ดู ยี่สิบห้า ข้อ ใครที่ยังไม่แน่ใจนั่งดูไล่ไปตามครูเลย ต่อไป will will คืออะไร will คือจำไว้เลย ถ้าเห็น will ถ้าเห็น will หรืออะไร หรือ shall ให้ตอบ future เพราะ will กับ shall มักจะใช้ future หรือใช้ หรือใช้อะไร เออ อันนี้ยังไม่ได้สอน แต่อาจจะว่าหรือ am is are going to นะ แสดงว่าอันนี้เป็นอะไร เป็น future ถ้ามีคำว่า will shall หรือ is is going to am going to are going to เนี่ย มีความหมายเหมือนคำว่า will shall เลยนะจำให้ได้ด้วยนะครับ will เป็นอะไรนะ future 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 อะไร be เป็น verb ช่องเป็น verb infinitive ใช่ไหม verb infinitive ใช้กับ future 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 ได้ไหม <laughs> future อะไรเนี่ย future อะไร เติม ing future con นะครับ continuous have เป็น verb ช่องที่เท่าไหร่เนี่ย ดู อ่าไม่ให้ดูละ ตอบ have เป็น verb ช่องที่หนึ่งเพราะฉะนั้น verb ช่องที่หนึ่งใช้กับ present present อะไร been been เป็น verb ช่องที่สามตามหลัง have แสดงว่าเป็น perfect ing คืออะไร คือ con โอเคไหม present perfect con was อ้าวนึกซิ was เป็น verb ช่องที่อะไร was เป็น verb ช่องที่สอง verb ช่องที่สองเพลงครูต๊อกอะทำครูไขว้เขวมันเนี่ย was เป็น verb ช่องที่สองใช้กับอะไร past นะ past past อะไร ing past con เข้าใจไหมอ่าดูข้อนี้ has เป็น verb ช่องที่หนึ่งใช่ไหมใช้กับ ใช้กับอะไร present been perfect perfect อะไรเนี่ย ing perfect con ประมาณนี้ อ่ะข้อเก้าเห็น will ครูบอกไปแล้วเห็น will ให้ทำอะไร เห็น will เห็น will เป็น future future อะไร future present มีไหม future future มีไหม future ก็ดู สอง ตัวนี้ อันนี้คนน่าจะผิดเยอะ future แล้วเก็บ future ไว้ สอง ตัวนี้เป็นโครงสร้างของอะไร ก็คือ have บวก verb ช่องที่ สามเนี่ยเป็นโครงสร้างของอะไร ของ perfect เพราะฉะนั้นนี่เป็น future perfect เข้าใจไหมอ่ะข้อ สิบ อ่ะมีตัวเดียว ตัวเดียวจำไว้ตัวเดียวมักจะเป็นอะไร ตัวเดียวมักจะเป็น simple เนาะตัวเดียวมักจะเป็น simple เราก็มาดูว่ามันเป็นอะไร simple ถ้าเป็น future มันจะมี will shall แต่ถ้าเป็น verb ช่องที่ หนึ่ง จะเติม s หรือ es หรือเป็น verb ช่องที่ หนึ่ง แต่อันเนี้ยรูปมันก็บอกอยู่แล้วมันเป็นช่องที่เท่าไหร่ ช่องที่ สอง เพราะว่ามันเติมอะไร ed เพราะว่าอันเนี้ย เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็น past simple โอเคไหม past simple past sim อ่ะเขียนย่อละกัน ต่อไปข้อ สิบเอ็ด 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 will เป็นอะไร future future อะไรเนี่ย future อะไร ดู อยู่คู่กัน ให้คิดคู่กัน future perfect con อ่ะอันนี้อะไร future future อะไร perfect อันนี้อะไร past past อะไร past con อ่ะดูอันนี้บ้าง eat eat ตัวนี้สำหรับคนที่ท่องกริยาสามช่องแล้วจำไม่ได้อ่ะ อันนี้จะงงนะครับ eat เป็น verb ช่องที่เท่าไหร่ ช่องที่เท่าไหร่ จริงๆแล้วครูเชื่อว่าหลายๆคนนะจะตอบ eat เป็น verb ช่องที่หนึ่ง ซึ่งก็ถูก แต่จริงๆ eat ตัวเนี้ยเป็น verb infi ก็ได้นะ เดี๋ยวเราจะเคลียร์ตรงนี้นะ อีกอีก อี พี หนึ่งอีก อี พี ถัดๆไปเนี่ย เราจะเคลียร์ว่า เราเคลียร์ตรงนี้ เคลียร์เลยดีไหม <laughs> อ่ะ เอางี้ เคลียร์เลยก็ได้ เช่นคำว่า eat ate eaten verb ช่องที่หนึ่ง verb ช่องที่สอง verb ช่องที่สามนักเรียนเคลียร์ช่องสองช่องสามไม่น่ามีปัญหา verb ช่องที่หนึ่งของ eat อ่ะมันจะมี eat กับ eats เพราะว่าถ้า eat ตัวเนี้ยจะใช้กับประธานที่เป็นอะไร I you we they แต่ถ้า eat ตัวเนี้ยจะใช้กับอะไร he she แล้วก็ it แต่ถ้า eat ตัวเนี้ยเป็น verb อะไร verb infi จะเอาไว้เติมหลังอะไรที่เราเรียนมา will shall พอจะ get ไหม เพราะฉะนั้นถ้าถามว่า verb ช่องที่หนึ่งของ eat ก็จะมี eat กับ eats แต่ถ้า verb infi ของ eat ก็ต้องเป็น eats อย่างนี้ไง มันมีสองอาจจะเนี่ย เพราะฉะนั้นมันมันเหมือนกันอาจจะเป็น verb infi ก็ได้ อาจจะเป็น verb ช่องที่หนึ่งก็ได้ อย่างนี้นักเรียนต้อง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  ต้องดูให้ดีๆนะครับ เอาถึงไหนละ อ่ะงั้นอันนี้เป็น verb ช่องที่เท่าไหร่ อันนี้เป็น verb ช่องที่หนึ่งเนาะ เพราะว่าเพราะมันไม่มี will shall ถ้ามันมี will shall แสดงว่าอันนี้เป็น verb infi เนาะ อันนี้เป็น verb ช่องที่หนึ่งอยู่ตัวเดียวแสดงว่าเป็นอะไร present simple อันนี้เป็นอะไร past con อันนี้เป็นเป็น present perfect con past con เนาะครูไปเร็วๆเลยแล้วกัน อันนี้เป็น past con past con เอ่อ future ใช่ไหม will future future อะไร future future ไม่ใช่ future con present con future con past con past อะไรนี่ past อะไรอ่าดูซิ past อะไร past past อะไรนึก past perfect นะครับ อันนี้เป็น past perfect con นะครับ อันนี้เป็น future อ่ะ เรามาดูตระกูล simple อ่ะ มันจะมีมันจะมี future simple นี่แหละที่มี สองตัว เพราะว่ามันต้องใช้อะไรด้วย will แล้วตามด้วย verb อะไร Verb infi นะครับ เพราะฉะนั้นดูดีๆ ถ้ามีอยู่ตัวเดียวอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย แสดงว่าเป็นไม่ใช่ future แน่ อาจจะเป็น present หรือ past ก็แยกดูอีกทีว่าไหนเป็นช่องที่หนึ่งอันไหนเป็นช่องที่สอง แต่ถ้ามี will แล้วมีตามมาอีกตัวนึง แสดงว่าเป็น future simple แน่นอน เพราะเราจะตอบ future con ได้ไหม ไม่ได้ เพราะมันไม่มีอะไร ไม่มี ing perfect con ได้ไหม perfect con ก็ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีอะไร ing เหมือนกัน หรือจะบอก perfect ได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีอะไร ไม่มี have had has เลย เพราะฉะนั้นง่ายๆ มันก็คือ simple นั่นเอง แล้วอันสุดท้ายก็คือ past เนาะ past อะไร past perfect perfect อะไร perfect con แบบนี้ โอเคไหม โอเคไหมครับ อ่ะ จบสำหรับ อี พี ที่ ห้า นักเรียนต้องสามารถระบุ tense ใน active voice ให้ได้ว่า tense ที่นักเรียนเห็นมีชื่อ tense ว่าอะไร โอเคไหมครับ สวัสดีครับ